สวัสดีครับพี่ทุกคนทักทายกันนะครับงวดประจำวันที่ 1 ตุลาคม พศ 2565 ครับกับเรื่องราวดีทางช่อง YouTube นักคำนวณตัวเลขสำลีมหาเฮงนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับยังไงก็ฝากพี่ทุกคนละครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปมาหลายคนนะครับเข้ามาแล้วออกไปไม่เป็นไรครับเอาแค่คนอยู่ คนอยู่ก็คือคนที่มีโชคครับไม่ต้องไปคิดเยอะนะครับผม เพราะว่าเฮาบ่มีผู้ใดมาเว้านำนะครับ ว่าไม่มีคือไม่มีคนมาคุยโทรศัพท์ด้วยนะครับ แต่ว่าอาจหลายคนอาจจะมองว่าเป็นเลขโกหกเนาะที่จริงไม่ได้โกหกครับ ที่บอกมาถูกแทบทุกงวดนะครับ บอกไว้ก่อนมีหลุดมีเข้ามั่งเป็นเรื่องปกตินะครับ อยากให้ถูกจริงๆนะครับ ถึงทำคลิปนี้ขึ้นมา คนไหนปักหมุดรอครับเลขเจ๊หอยคนไหนชอบเจ๊หอยนะครับ เราก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกลที่ไหนครับเจ๊หอยผมก็เป็นหลานเขยนะครับ มันมีอะไรแล้วครับที่ผมต้องไปนี้นะครับ อย่าไปคิดเยอะกับเรื่องไม่เป็นเรื่องนะครับ ผมก็ฝากละกันเนาะนะครับ ผมขอให้ทุกคนมีความสุขกับการใช้ชีวิตนะครับ วันนี้กับเรื่องราวเลขพี่สาวบางแสน งวดประจำวันที่ 1 ตุลาคมกับ 4 ชุดนะฮะ2ตัว 3 ตัวหน้า 4 3 ตัวท้ายนะครับ เอาไปหาซื้อลอตเตอรี่นะครับ เอาไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยนะครับ พี่เขาบอกว่าได้มาใหม่ ๆ แล้วก็บอกเลยพี่เขาบอกว่าอ้าวเข้าทุกงวดนะครับ ส่วนใครจะเชื่อไม่เชื่อก็ไม่ว่ากัน หาไปลุ้นเลขท้าย 3 ตัวหน้า 3 ตัวหลังกัน กับงวดประจำวันที่ 1 ตุลาคมจากพี่สาวบางแสนนะครับ และเราจะมีเงินใช้ไปด้วยกัน และจะมีโชคไปด้วยกัน ทุกสิ่งทุกอย่างเพียงแนวทางในการซื้อลอตเตอรี่ของทางรัฐบาลเท่านั้น การลงทุนมีความเสี่ยง 100%เต็มนะครับยังไงก็ฝากละกันนะครับ ถ้าพี่มักพี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมนำครับผมอ่ะยังเมื่อไหร่ละครับจะไปถึง 300,000 sub สักทีนะรวยอีกตั้งหลายหมื่นนะครับแหมถ้าได้แสน sub เมื่อไหร่ต้องเลี้ยงฉลองครับนะฮะก็ต้องเลี้ยงฉลองนะครับ ผมก็พิจารณาเอานะครับ พี่มักพี่ก็ซื้อนะครับ พี่ผมตัวเลขท้าย 3 ตัวหน้า 3 ตัวหลังจากพี่สาวบางแสน ขอให้ทุกคนความสุขในชีวิตนะครับผมยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับเดี๋ยวไปชมคลิปเต็มครับ สวัสดีครับ ก็เจอกันอีกครั้งนะครับกับเลขพี่สาวบางแสนนะครับ หน้าหลังนะครับ คนไหนชอบก็ไปตุ้นตัวรีไว้อ่ะไม่เสียเวลานะครับเพราะพูดไป2ทีแล้วแคปหน้าจอครับพี่นะครับ มีตัวไหนมั่งก็พิจารณาครับ5 8 5 2 8 5 3 8 5 4 ครับ 6 5 2 6 5 3 8 5 2 8 5 3 8 5 4 ครับ 8 6 2 8 6 3 8 6 4 ครับ กับเลข 3 ตัวหน้า 3 ตัวหลัง พี่สาวบางแสนงวดประจำวันที่ 1 ตุลาคม พศ 2565 ครับ กับเรื่องราวดีทางช่อง YouTube นักคำนวณตัวเลขสำลีมหาเฮงก็ฝากพี่ทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยเพื่อให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ยังมีอะไรดีๆหลายอย่างที่ทุกคนไม่รู้นะครับ หลายคนอาจจะตามผมนานแต่จริงๆแล้ว คุณไม่ได้ตามผมจริงๆนะครับ แค่คุณแวะเข้ามาเฉยๆนะครับ แต่ถ้าคุณตามผมจริงๆ แล้วคุณจะรู้ว่าช่องนี้มีอะไรดีหลายอย่าง และเลข ไม่ธรรมดานะฮะ เลขบ่ายโมงของเรายังไม่มีหลุดน้อยนะครับ แทบจะไม่หลุดเลยก็ว่าได้นะครับ ไม่ว่าจะเลขกุมภาวาที่ผ่านมาก็ 603 หรือ 30 ตรงๆ นะครับ พี่สาวบางแสนที่ผ่านมาก็ 75 กับ 77 อาจารย์โชคชัยก็ 75 ครับ เลขพี่สาวสุรินทร์ก็ 75 นะครับผม แต่คุณจะเลือกใครแค่นั้นเองนะครับ แต่สำหรับผมแล้วผมก็ชอบทุกท่านนะครับ เพราะท่านเป็นครูในห้อง คนไหนที่อยากได้เลข 30 ชุด พี่สาวขอนแก่น งวดนี้เดี๋ยวผมลงให้นะครับ อย่าว่าเยอะนะครับพี่ พี่จะคิดว่ามันเยอะเลขนะครับ คนเราซื้อตัวเลขตัวเดียวไม่ถูกหรอกครับพี่ ซื้อยังไงก็ไม่ถูกครับ ถ้าไม่ดวงดีจริงๆ นะ บางคนซื้อทั้งปีก็ไม่ถูกครับ แต่ผมครับซื้อ 10 ตัวถูกทุกงวด พี่เลือกเอาว่าจะซื้อตัวเดียวหรือว่าจะซื้อ 10 ตัว ถูกทุกงวด แล้วไม่ขาดทุน กับพี่ซื้อตัวเดียวราคายอดสูงเท่าผม แล้วพี่ขาดทุน พี่เลือกเอาว่าพี่จะซื้อน้อยตัวแล้วพี่จะซื้อนะครับ จะซื้อมากนะครับผม กว่าจะได้ทุนคืนใช้เวลานานนะครับ 10 งวดนะฮะ ตีไปงวดละพันนะครับ 10 งวดไม่ถูกนี่ตกเป็นหมื่นนะครับผม เดือนหนึ่งตกเท่าไหร่ครับ สองครั้งงวดละหมื่น 10 งวดนะครับ ตกเดือนละ 2,000 5 เดือนหมื่นนะครับ 5 เดือนหมื่นนะครับ 10 เดือน 20,000 นะครับ อันนี้เดือนหนึ่งมันมีเท่าไหร่ครับ 12 เดือนครับ ปีหนึ่งพี่ใช้ค่าใช้จ่ายไป 20,000 นะครับ 20,000 กับ 30,000 บาทนะครับ ทั้งงวดละพัน อ่ะ ไปดูนะครับพี่ๆ ทุกคน ขอทุกคนมีความสุขกับการใช้ชีวิต ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วย กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ กับเลขพี่สาวบางแสน เลขท้าย 3 ตัวหน้า 3 ตัวหลังนะครับ งวดประจำวันที่ 1 ตุลาคม พ.ศ. 2565 แคปหน้าจอครับ ทุกสิ่งอย่างเพียงแนวทาง ให้ดูนานไม่ได้นะครับ ก็ไม่ได้หวงครับ แต่ให้ดูนานไม่ได้นะครับ ผมดูว่าเป็นไปนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องรักษามันไว้ให้ได้ครับ ไม่ใช่ของเราครับ แต่เราต้องรักษามัน เราทำมาแล้วต้องรักษามันไว้ให้ได้นะครับพี่ อย่าคิดอย่างไรนะครับ ผมก็ฝากละกันนะครับ ผมเป็นข้อมูลดีๆ นะครับ ผมที่ผมนำมาเสนอนะครับ หลายคนอาจจะไม่ชอบ แต่ผมเชื่อว่าทุกคนก็ยังชอบนะครับ สไตล์ของนักคำนวณตัวเลขสำลีมหาเฮงครับ เข้ามาแล้วก็ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของทางช่องนะครับผม ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ เลขมันก็แค่นี้ มันไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมาย เลขตัวหนึ่งสองตัวนะครับผม นะฮะ ตัวหนึ่งสองตัวมันก็ไม่เยอะแยะอะไรมากมาย เราซื้อเยอะกว่านั้นอีกครับพี่ จะได้กะฝากแล้วกันนะครับ พิจารณาเบิ่ง กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนผมวันนี้ สวัสดีครับพี่ๆ ทุกคน ขอทุกคนมีความสุขกับการใช้ชีวิตเสมอๆ นะครับ เฮงๆ รวยๆ นะฮะ ชอบกดไลค์ ใช่กดเลิฟ อย่าลืมนะครับผม ไปกดติดตามผมด้วยครับ สวัสดีครับผม